สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย กับคุณครูกนกวรรณ สุวิรัตน์โรงเรียนสุเหร่าลากค้อน ในเรื่องของคำมูล พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ คำมูลคือ หน่วยศัพท์ที่เล็กที่สุดที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง เป็นคำคำเดียวที่ไม่ได้ประสมกับคำอื่น และไม่สามารถแยกศัพท์ออกได้ ลักษณะของคำมูล มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง คำที่มีมาแต่เดิมในภาษา มีพยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ เป็นคำชนิดต่างๆ เป็นคำไทยแท้หรือมาจากภาษาอื่นก็ได้ ประเภทของคำมูล หนึ่ง คำมูลพยางค์เดียว สอง คำมูลหลายพยางค์ คำมูลพยางค์เดียวนะคะ คือคำที่เปล่งเสียงออกมาเพียงครั้งเดียว และมีความหมายชัดเจนในตัว มีทั้งคำไทยแท้ และคำที่มาจากภาษาอื่นค่ะ ตัวอย่างคำมูลพยางค์เดียวในภาษาไทย เช่น ไก่ ม้า หอม จอบ วิ่ง ตัวอย่างคำมูลพยางค์เดียวที่มาจากภาษาจีน เจ๋ เกี้ยว เตี่ย โต๊ะ ก๊ก ตัวอย่างคำมูลพยางค์เดียวมาจากภาษาอังกฤษ กราฟ เชิ้ต การ์ด กอล์ฟ เต็นท์ ตัวอย่างคำมูลพยางค์เดียวภาษาเขมร แข พระจันทร์ เชอ ต้นไม้ ศก ผม ได มือ เพน เต็ม ตัวอย่างคำมูลพยางค์เดียวมาจากภาษาบาลีและสันสกฤต หัตถ์ มือ อาสน์ ที่นั่ง ธรรม สุข บุญ คำมูลหลายพยางค์ คำที่ออกเสียงตั้งแต่สองพยางค์ขึ้นไป มีความหมายชัดเจนในตัว มีทั้งคำไทยแท้และคำที่มาจากภาษาอื่น ข้อสังเกตนะคะ คำมูลหลายพยางค์ ถ้าแยกพยางค์ออกจากกัน แต่ละพยางค์จะไม่มีความหมายใช้ในภาษาไทย ถ้าบางพยางค์มีความหมาย ความหมายจะไม่ใกล้เคียงกับคำที่รวมพยางค์อยู่ด้วย เช่น มะละกอ หนึ่งคำ สามพยางค์ หมายถึง ชื่อพันธุ์ไม้ชนิดหนึ่ง ใช้เป็นอาหารได้ คำว่ามะ คือหมายถึงนาย ละ คืออาการแยกตัวให้พ้นจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง กอ คือกลุ่มต้นไม้ที่เกิดจากเหง้าเดียวกัน ตัวอย่างคำมูลหลายพยางค์ที่มาจากภาษาไทย กระโดด มะละกอ กางเกง ตะไคร้ สิงโต ตัวอย่างคำมูลหลายพยางค์ที่มาจากภาษาจีน ก๋วยจั๊บ เฉาก๊วย ซินแส เก้าอี้ บะหมี่ ตัวอย่างคำมูลหลายพยางค์ที่มาจากภาษาเขมร ตำรวจ ผกา แปลว่าดอกไม้ ถไง คือตะวัน กระทรวง กำเนิด ตัวอย่างคำมูลหลายพยางค์ที่มาจากภาษาอังกฤษ การ์ตูน คอมพิวเตอร์ สติกเกอร์ เทนนิส ออฟฟิศ ตัวอย่างคำมูลหลายพยางค์มาจากภาษาบาลีและสันสกฤต มัจฉา แปลว่าปลา สุริยา แปลว่าพระอาทิตย์ เทวดา อักษร อัคนี แปลว่าไฟ สรุป เรื่องคำมูล หนึ่ง ประกอบด้วยพยางค์ที่ไม่มีความหมาย เช่น จิ้งหรีด จะเห็นได้ว่าคำว่าจิ้ง และคำว่าหรีด ต่างก็ไม่มีความหมาย สอง ประกอบด้วยพยางค์ที่มีความหมายบางพยางค์ เช่น กิริยา จะเห็นว่า ยา มีความหมายเพียงพยางค์เดียว สาม ประกอบด้วยพยางค์ที่มีความหมาย แต่ความหมายของคำนั้นไม่มีเค้าความหมายของแต่ละพยางค์เหลืออยู่ ค่ะ อันนี้คือการเรียนเรื่องคำมูลนะคะ และให้นักเรียนทำแบบทดสอบที่คุณครูให้มอบหมายให้นักเรียนทำนะคะ และพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ